จังหวัดตรังจัดทำแผนการเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นหลังพบกลุ่ม หกศูนย์แปด รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพียงร้อยละ สิบเก้า
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดตรังยังคงพบผู้ป่วยในพื้นที่จากการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ และ เอ ที เค อย่างต่อเนื่องในขณะที่ภาพรวมการรับวัคซีนเข็มที่หนึ่งอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าหก เข็มที่สองร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เก้า และเข็มที่สามมีเพียงร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ของกลุ่มเป้าหมายในฐานข้อมูล Health Data Center จำนวน หกแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนโดยมีกลุ่ม หกศูนย์แปด ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สามเพียงร้อยละ สิบเก้า เท่านั้นนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าจังหวัดตรังได้เร่งรัดให้ทุกภาคส่วนได้เร่งสำรวจกลุ่มเป้าหมายที่ยังคงนิ่งอยู่โดยให้หน่วยงานสาธารณสุขสำรวจผู้ป่วยในคลินิกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังของแต่ละโรงพยาบาลคลินิกฝากครรภ์ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำรวจผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางเรือนจำสำรวจผู้ต้องขังภายในเรือนจำแรงงานสำรวจในสถานประกอบการและโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆศึกษาธิการจังหวัดเร่งสำรวจในสถานศึกษารวมถึงส่วนราชการต่างๆขอให้สำรวจบุคลากรในหน่วยงานเพื่อจะได้จัดทำแผนการเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สามต่อไปยยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงาน